หมูทอดน้ำปลาอร่อยมากๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่จะมาสอนทำหมูทอดน้ำปลาค่ะ วัตถุดิบมีเนื้อหมู แล้วก็น้ำปลา เราจะมาเริ่มทอดหมูกันเลยนะคะ เนื้อหมูนี้เป็นเนื้อส่วนสะโพกนะคะ ไม่ต้องรอน้ำมันร้อนนะคะ ใส่เนื้อหมูลงไปก่อนเลยค่ะ เราจะทอดเข้าไปเรื่อยๆนะคะ จะสังเกตว่าน้ำมันจะเป็นสีขาวขุ่นนะคะ แปลว่าหมูยังไม่สุกค่ะ เราจะค่อยๆทอดหมูไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำมันจะใสเลยค่ะ พอทอดเขาได้สักพักหนึ่ง หมูใกล้จะสุก เราก็ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ หอมเลยค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆทอดพลิกไปพลิกมา ให้น้ำปลาซึมเข้าเนื้อหมูนะคะ ทอดจนเนื้อหมูเขามีสีเหลืองทองนะคะ หมูใกล้จะสุกแล้วค่ะ สีเริ่มสวยแล้วค่ะ หมูเราสุกแล้วนะคะ ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ เรามาทำน้ำจิ้มกินกับหมูทอดเลยนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ ตามด้วยมะนาว ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ แล้วเราก็คลุกเคล้าให้น้ำตาลปี๊บละลายเลยค่ะ ใส่พริกป่นนะคะ แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่ว ผักชีฝรั่ง คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำจิ้มแจ่วนะคะ ที่กินกับหมูทอดน้ำปลาค่ะ
เรามาชิมกันเลยนะคะ ลองชิม อร่อยมากๆค่ะ เนื้อนิ่ม มาทานกับข้าวนะคะ หมูทอดน้ำปลาอร่อยมากๆเลยค่ะ แต่ต้องทานตอนร้อนๆนะคะ ถ้าเย็นแล้วเนื้อก็คงจะแข็งสักนิดค่ะ แต่ร้อนๆ ฟินเวอร์เลยค่ะ อีกสักคำนะคะ ไปลองทำกันดูนะคะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูอร่อยๆ
อร่อยค่ะ
กดติดตามเพจ More Delish IG _More Delish TikTok More Delish Official และกดติดตามช่อง More Delish กันด้วยนะคะ